สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
พนักงานบาริสต้าของ Starbucks จำนวนกว่าพันคนได้นัดหยุดงานอย่างไม่มีกำหนดในหลายเมืองทั่วสหรัฐ เพื่อประท้วงเรื่องสภาพการทำงานที่ไม่เหมาะสม และความล่าช้าในการเจรจาต่อรองแรงงาน การหยุดงานในครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับวัน Red Cup Day ของ Starbucks ซึ่งเป็นวันที่ร้านกาแฟมอบแก้วแบบใช้ซ้ำให้กับลูกค้าที่ซื้อเครื่องดื่มธีมวันหยุด การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีชื่อว่า Red Cup Rebellion โดยมีการจัดชุมนุมในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นกว่า สิบสอง เมืองของสหรัฐ และมีพนักงานบาริสต้าประมาณ หนึ่งพัน คนเข้าร่วมการหยุดงาน ในขั้นแรกมีร้านค้ามากกว่า หกสิบห้า แห่งในกว่า สี่สิบ เมืองเข้าร่วม และสหภาพกล่าวว่าการนัดหยุดงานอาจขยายไปยังร้านที่มีสหภาพมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ แห่ง ครอบคลุมพนักงานกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยข้อเรียกร้องหลักของบาริสต้ากลุ่มนี้คือค่าจ้างที่เหมาะสมขึ้น สภาพการทำงานที่ดีขึ้น และชั่วโมงการทำงานที่มั่นคงและเพียงพอ ดาชิสโปโต บาริสต้าที่ทำงานมามากกว่า ห้า ปีในพิตสเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย กล่าวว่าการทำงานสัปดาห์ละไม่เกิน สิบเก้า ชั่วโมง ไม่เพียงพอที่จะได้รับสิทธิประกันสุขภาพ ซึ่งในสหรัฐประกันสุขภาพมักจัดโดยนายจ้าง และ Starbucks จะให้เฉพาะพนักงานที่ทำงานมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้น ลินฟอก ประธานของ Worker United ซึ่งเป็นสหภาพที่เป็นตัวแทนของพนักงานมากกว่า เก้าหมื่น คนในหลายอุตสาหกรรมทั่วประเทศ ได้ออกมากล่าวว่าฝ่ายบริหารของ Starbucks ปฏิเสธที่จะเจรจาอย่างจริงจัง แม้ว่าสหภาพจะพยายามพัฒนากรอบแนวทางพื้นฐานในประเด็นสำคัญ เช่น ค่าจ้าง นโยบายการจัดตารางเวลา และการเข้าถึงประกันสุขภาพ การเจรจาติดขัดมาตั้งแต่เดือนเมษายน โดย Starbucks มีร้านกาแฟเกือบ หนึ่งหมื่น แห่งในสหรัฐ และมีสาขาแฟรนไชส์กว่า เจ็ดพัน แห่ง โดยทางบริษัทยังได้ระบุอีกด้วยว่าการหยุดงานนี้มีผลกระทบต่อการดำเนินงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น